กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะพี่นะพบกันนะครับพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะพี่นะ เบอร์โทรศัพท์กับ ID Line นะครับ 0966614848 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะพี่นะมาวันนี้โปรโมชั่นนะพี่นะวันที่ 9 เดือน 9 นะพี่นะโปรโมชั่นวันที่ 9 เดือน 9 จัดหนักจัดเต็มคืนกำไรให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับชุดละ100 บาทเท่านั้นนะครับซื้อครบ3ชุดส่งฟรีนะพี่นะใครซื้อไม่ถึง3ชุดก็จะมีค่าจัดส่ง50 บาทเหมือนเดิมนะครับ เราไปเริ่มองค์ที่1กันเลยชุดที่1กันเลยนะพี่นะอย่าให้เสียเวลาปิดชุดปิดอะไรบอกหมายเลขชุดมาด้วยเพื่อความไวนะพี่นะบอกหมายเลขชุดมาด้วยนะเพื่อความไวนะพี่นะมาชุดที่1เราจะไปไวๆนะพี่ชุดนี้ชุดที่1จะเป็นชุดพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ชุดนี้ชุดที่1นะพี่นะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่มีสลับสับเปลี่ยนไม่มีจองนะพี่นะไม่มีจองนะครับ เป็นลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับลูกค้าใหม่ขอโอนเลยใครที่ยังไม่ ดูแต่ยังไม่เคยซื้อก็ต้องขอโอนเลยนะพี่นะ ชุดที่1นะพี่นะ โปร9วันที่9เดือน9นะพี่นะโปรดีๆแบบนี้นะครับ ต่อไปครับชุดที่2นะครับนี่เลยชุดที่2นะครับปู่ทวดนะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่2ดับไฟก่อนมืด ชุดนี้ชุดที่2นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่3จะเป็นชุดหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับเป็นชุดหลวงพ่อกวยนะครับชุดนี้ชุดที่3นะพี่ชุดหลวงพ่อกวยโกสิตาราม <coughs> ชุดต่อไปครับชุดที่4โอ้โห หลวงพ่อดิเลกนะนี่หลวงพ่อดิเลกเอาไป5องค์เลย ชุดนี้ชุดที่4นะครับเป็นชุดหลวงพ่อดิเลกที่มาแรงเมื่อก่อนนี้นะครับ นี่เอาไป5องค์เลยนะพี่นะนี่หลวงพ่อดิเลกชุดนี้นะครับชุดที่4 <coughs> ชุดต่อไปครับชุดที่5ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อสุริยันนะครับ แล้วก็แถมรูปหล่อฮะ ให้ไปอีก1องค์นะ นี่รูปหล่ออาจารย์ดิเลกอันนี้ก็ปนกันอันนี้ได้4องค์นะพี่นะ ชุดนี้นะครับชุดที่5นะพี่ จะมี พระสุริยันอะไรนะที่ดังๆพร้อมกันนะครับชุดนี้ชุดที่5นะครับ ชุดต่อไปชุดที่6สมเด็จนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่6นะพี่นะชุดพระสมเด็จ ชุดต่อไปครับชุดที่7นะครับเอาไปพระกุนะครับ4องค์กันเลยนะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่7นะครับเอาไป4องค์เลยนะครับชุดนี้ชุดที่7 <coughs> ชุดต่อไปครับชุดที่8นะครับ รูปถ่ายนะครับแล้วก็สมเด็จฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมแล้วก็25ศตวรรษเนื้ออัปปาก้านะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่8ชุดนี้ชุดที่8ชุดต่อไปชุดที่9ชุดหลวงพ่อปานเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่นะชุดนี้ชุดที่9นะครับ ชุดนี้ชุดที่9นะครับ ต่อไปนะครับชุดที่10นะครับเป็นหลวงปู่มหาศิลานะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่10นะครับเป็นเหรียญเป็นชุดหลวงปู่มหาศิลานะพี่นะนี่4เหรียญเลยเอาไป ชุดนี้ชุดที่10ครับผมชุดละ100บาทเท่านั้นโปรโมชั่นดีๆแบบนี้วันที่9เดือน9นะครับซื้อครบ3ชุด จัดส่งให้ฟรีนะครับซื้อไม่ถึงก็จะมีค่าจัดส่งนะพี่นะ ต่อไปชุดที่11นะครับนี่ชุดนี้ชุดที่11นะครับพ่อไป2พระกุ1ชุดนี้ชุดที่11ต่อไป ชุดที่12กิ่งปุถิมพระชัยวสุทัศน์แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นไพลีพินาศชุดนี้ชุดที่12นะครับชุดนี้ชุดที่12ชุดต่อไปครับชุดที่13หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่13นะครับเป็นชุดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ นี่ ชุดต่อไปครับชุดที่14นะครับ ชุดพระสมเด็จนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่14นะครับเป็นชุดพระสมเด็จนะพี่นะนี่ชุดพระสมเด็จ เอาไป3องค์นะครับชุดนี้ชุดที่14ต่อไปครับชุดที่15นะครับ ชุดที่15นะพี่นะหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่15นี่ชุดนี้ชุดที่15ชุดต่อไปครับชุดที่16นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่16นะครับ ชุดนี้ชุดที่16ชุดหลวงพ่อเงินนะพี่ ชุดต่อไปครับชุดที่17นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่17นะครับ3เหรียญไปเลยนะครับชุดนี้ชุดที่17 ชุดต่อไปครับ ชุดที่18นะครับชุดหลวงปู่สุขนะครับ ชุดนี้ชุดที่18ชอบชุดไหนบอกหมายเลขชุดนะด้วยนะพี่นะ ชุดต่อไปนะครับชุดที่19นะครับ ชุดสมเด็จนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่19นะพี่นะเป็นชุดพระสมเด็จ สวยๆจัดหนักจัดเต็มวันที่9เดือน9แล้วก็เจอกันอีกทีก็วันหวยออก <laughs> ต่อไปชุดที่20เป็นชุดหลวงปู่มหาศิลาอีกนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่20นะครับเป็นชุดหลวงปู่มหาศิลานะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่21นะครับเป็นชุดหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่21จะเป็นชุดหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่ชุดนี้ชุดที่21จะเป็นชุดหลวงพ่อกวยนะพี่ ต่อไป ชุดที่22นะครับ นี่เป็นชุดรูปภาพนะครับไม่รู้เกจิไหนนะครับ ชุดนี้ชุดที่22ชอบชุดไหนใส่มาเลยปิดมาได้เลยต่อไปชุดที่23ชุดสมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่23นะพี่นะชุดนี้ชุดที่23นี่ สมเด็จระฆัง100 ปี ต่อไปครับชุดที่24นะครับ24นะครับนี่24สมเด็จต่อเลย นี่นะครับชุดนี้ชุดที่24ชุดต่อไปนะครับชุดที่25นะพี่นะเป็นชุดพระปิดตานะครับนี่ชุดนี้ชุดที่25เป็นชุดพระปิดตานะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่26นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่26นะครับ นี่ดูเอาเลยนะพี่นะชอบชุดไหนนะครับชุดนี้ชุดที่26ชุดต่อไปครับชุดที่27สมเด็จซีนนะครับบางขุนพรหมนะครับนี่เอาไป2องค์เลยนะครับชุดนี้ชุดที่27นะพี่ ต่อไปชุด28ชุดพ่อกวยอีกนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่28นะครับชุดหลวงพ่อกวย นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่29นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่29นะครับจัดไป3องค์เลยนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่29 ชุดต่อไปครับชุดที่30นะพี่นะเป็นชุด25ศตวรรษเนื้อดินนะครับ นี่เนื้อดินนะครับชุด25ศตวรรษเนื้อดินนะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับชุดนี้ชุดที่30นะพี่นะ ใครที่เข้ามาแล้วทำไมถึง ขายแบบนี้เพราะว่าวันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับวันที่9เดือน9นะพี่นะคืนกำไรให้ลูกค้านะครับวันดีๆนะครับวันที่9เดือน9นะพี่นะใกล้แป๊บๆก็จะหมดปีอีกแล้วมา ชุดนี้ชุดที่31นะครับเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกนะพี่นะชุดนี้ชุดที่31นะครับเป็นชุดหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนนะพี่นะลูกค้าใหม่โอนเลย3ชุดส่งไม่มีค่าจัดส่งนะครับใครซื้อไม่ถึง3ชุดก็จะมีค่าจัดส่งเหมือนเดิม ต่อไปชุดนี้ชุดที่32นะครับชุดนี้ชุดที่32นะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่32ชุดต่อไปนะครับชุดที่33นะครับ ชุดที่33นะพี่นะเป็นชุดหลวงปู่ศุกร์นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่33นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่34ครับ นี่เลยชุดนี้ชุดที่34นะครับ นี่ปิดตาปุโตะ2องค์ปิดตาปุทิม1องค์นะครับชุดนี้นะครับชุดที่34ชุดต่อไปนะครับชุดที่35นะครับพระกุนะครับจัดไปงามๆเลยนะพี่นะ5องค์นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่35นะพี่นะจัดไปงามๆ5องค์ไปเลยนะครับชุดนี้ชุดที่35ชุดต่อไปครับชุดที่36เป็นบางขุนพรหมนะครับนี่เป็นพิมพ์ นี่แหวกม่านพระนอนนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ชุดที่36นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่37นะครับเป็นชุดหลวงปู่ทวดนะครับนี่เนื้อว่าน ชุดนี้ชุดที่37ไปกันต่อชุดที่38นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่38นะพี่นะ ชุดสมเด็จนะครับชุดนี้ชุดที่38ไปกันต่อชุดที่39หลวงปู่ทวดซีนนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่39นะพี่นะเป็นชุดหลวงปู่ทวดซีนนะครับ ไปกันต่อกับชุดที่40ก็จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่โตะนะครับมีกระไหล่ทองกับกระไหล่เงินนะพี่นะชุดนี้ชุดที่40นะครับนี่ชุดนี้ชุดที่40นะครับ ต่อไปครับ41นะครับ จะเป็นชุดมเหไอลีลาหลวงพ่อโบยนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่41นะครับ จะเป็นชุดลีลาหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่42หลวงปู่ทวดกับสมเด็จซีนนะพี่นะนี่ ชุดนี้ชุดที่42นะครับ ชุดต่อไปครับ43สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สวยๆทุกองค์นะครับชุดนี้ชุดที่43แล้วนะพี่นะ โปรดีๆแบบนี้นะครับวันที่9เดือน9ชุดต่อไปนะครับชุดที่44โอ้นี่หลวงพ่อดิเลกหลวงพ่อดิเลกเอาไปนี่6องค์เลยมั้งเนี่ยนี่หลวงพ่อดิเลกนะครับ ใครสายพระหลวงพ่อดิเลกนะครับเอาไป6องค์เลยนะพี่นะชุดนี้ชุดที่44นะครับนี่อาจารย์ดิเลกนะครับชุดนี้ชุดที่44นะครับเป็นชุดอาจารย์ดิเลก ชุดต่อไปนะครับชุดที่45เป็นชุดพระปิดตานะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่45ต่อไปครับ46ครับ นี่ชุดนี้ชุดที่46นะพี่นะชุดหลวงปู่สุข ชุดนี้ชุดที่46ชุดต่อไปครับ47นะครับ พ่อกวยนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่47นะพี่นะชุดนี้ชุดที่47ชุดนี้ชุดที่47ชุดต่อไปนะครับชุดที่48นะครับ ฉลุเหรียญหล่อปู่เอี่ยมแล้วก็เหรียญพ่อคูณนะครับชุดนี้ชุดที่48ต่อไป49สมเด็จต่อนะครับสมเด็จเยอะนะพี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คืนกำไรให้ลูกค้านะพี่นะชุดนี้ชุดที่49ชุดต่อไปครับชุดที่50นะพี่นะเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับชุดนี้ชุดที่50นะครับเป็นชุดเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะพี่นะEP นี้นะครับ ต่อไป อย่าง EP นี้เป็น EP โปรโมชั่นนะครับวันที่9เดือน9นะครับเรามีโปรนะครับมาให้ชุดละ100บาทเท่านั้นนะครับซื้อครบ3ชุดจัดส่งฟรีนะครับถ้าเป็น FC ท่านใหม่ลูกค้าใหม่นะครับขอโอนเลยนะครับช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะพี่นะ 0966614848 ครับผม ไปกันต่อกับชุดที่51นะครับนี่จะเป็นชุดพระปิดตาหลวงพ่อเอียนะครับอันนี้ก็เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกพร้อมกันนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่51 ต่อไป52วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่52นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่52 ชุดต่อไปนะครับชุดที่53นะครับ นี่เหรียญเก่าปีลึกทั้งนั้นนะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่53ชุดนี้ชุดที่53ชุดต่อไปนะครับ54ปกโพใหญ่นะครับหลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่ ชุดนี้ชุดที่54นะครับชุดสมเด็จปกโพใหญ่หลวงพ่อกวย ไปกันต่อนะครับชุดที่55ก็จะเป็น พระผงปากน้ำนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่55นะครับเป็นชุดพระผงปากน้ำนะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่56นะครับ ชุดหลวงปู่สุขนะพี่นี่ชุดนี้ชุดที่56นะครับชุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า น่าจะออกวัดหัวหาดหรือไม่ก็ส้มเสี้ยวประมาณนี้56ต่อไป57หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ศิวรีหลวงปู่โต๊ะกับปิดตาหลวงปู่โต๊ะพร้อมกล่องนะครับชุดนี้ชุดที่57นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่57ไปกันต่อชุดที่58ก็จะเป็นขุนแผนเคลือบบันกลางนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่58ชุดต่อไปครับชุดที่59นะครับชุดหลวงปู่ทิมนะพี่นี่ชุดหลวงปู่ทิมนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่59จะเป็นชุดหลวงปู่ทิมไปเลยนะครับ ไปกันต่อนะครับ ชุดที่60นะครับนะหล่อโบราณนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่60นะพี่นะชุดนี้ชุดที่60แล้ว ชุดละ100เดียวนะครับโปรโมชั่นวันที่9เดือน9นะครับ ต่อไปชุดนี้ชุดที่61นะครับ100ปีวัดระฆังนะครับ ชุดนี้ชุดที่61นะครับเป็นชุด100ปีวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ ขายไว้ก่อนได้ก่อน ต่อไปชุดที่62เป็นปิดตาปูเอี่ยมปิดตาพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่62นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่62นะพี่นะ ต่อไปครับ63นะครับบางขุนพรหมนะครับกุใหม่นะครับนี่ ชุดนี้ชุดที่63จัดไปจัดไป ต่อไปครับ64นะครับเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่64นะครับเหรียญหล่อนะพี่ชุดนี้ชุดที่64ไปกันต่อนะครับ65ชุดพระสมเด็จนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่65นะพี่ชุดพระสมเด็จ ชุดต่อไปนะครับชุดที่66นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับนี่หลากหลายหลวงพ่อนะครับ ชุดนี้ชุดที่66นะครับชุดนี้นะครับชุดที่66ชุดต่อไปนะครับชุดที่67นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่67นะพี่นะนี่ รูปถ่ายหลวงพ่อเก่าๆทั้งนั้น ต่อไปครับ68นี่หลวงปู่ทวดซีนนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่68นะครับชุดหลวงปู่ทวดซีนนะครับ นี่รอยโดนหนูกัดนะ <laughs> บ้านๆเลย ต่อไปชุดที่69นะครับเป็นชุดพระกุนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่69นะครับ ชุดนี้ชุดที่69ไปกันต่อกับชุดที่70ครับผม นี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับชุดนี้ชุดที่70นะครับนี่นะครับ ชุดละ100เดียวนะครับ3ชุดส่งฟรีนะครับโปรดีๆวันที่9เดือน9แบบนี้นะครับ ต่อไป71นะครับพระกุนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่71นะพี่นะ นี่ชุดนี้ชุดที่71ชุดต่อไปนะครับชุดที่72นะครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ เป็นชุดหลวงปู่ทิมนะครับชุดนี้ชุดที่72ชุดต่อไปนะครับชุดที่73นะครับนี่นะครับสมเด็จนะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่73ชุดต่อไปนะครับ74อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ชุดนี้ชุดที่74ต่อไปครับ75นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่75ในชุดนี้ชุดที่75เปิดเพลงฟังได้มั้ง ต่อไปครับชุดที่76จะเป็นชุดพระนางพญานะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่76ต่อไปครับ77นะพี่นะนี่ชุดเหรียญนะครับชุดนี้ชุดที่77นะครับเป็นชุดพระเหรียญนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่77 ต่อไปครับ78โอ้นี่ไปเลย78นี่เลย พระกุ2องค์ปิดตา2องค์ไปเลยนะพี่นะ ชุดนี้นะครับชุดที่78นะครับนี่นะครับ
นีเวียเดอร์มาคอนโทรลรีสตอร์ที่ช่วยบำรุงผิวให้แข็งแรงดูเนียนใสใน
เปิดเพลงหน่อย
5 วัน
ต่อไป ชุดที่79นะครับ นี่สมเด็จ ชุดนี้ชุดที่79นะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่79ต่อไปครับชุดที่80นะพี่นะนี่เป็นปิดตาหลวงพ่อเกษมนะครับทั้ง2องค์เลยนะครับ นี่นะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อเกษมนะพี่นะ ต่อไปชุดที่81อุ๊ย นี่เอาไป4องค์เลยนี่ ชุดนี้ชุดที่81ตาใจยังอาวรณ์ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่81โปรดีๆนะครับวันที่9เดือน9ต่อไปครับชุดที่82นะพี่นะ นี่ชุดพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่82ต่อไปครับ ชุดที่83นะครับนี่ชุดเต่านะครับแล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่83ชุดต่อไปนะครับชุดที่84นะครับ นี่ ชุดนี้นะครับชุดที่84นะครับนี่นะครับ จัดไปเลยนะพี่นะชุดนี้ชุดที่84ต่อไปครับ ชุดที่85นะครับ เป็นชุดพระหน้ากากนะครับ นี่เป็นหน้ากากทั้งคู่นะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่85นะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับชุดที่86บางขุนพรหมนะครับนี่บางขุนพรหมปลุกใหม่นะครับ ชุดนี้ชุดที่86ต่อไปครับ87นะพี่นะนี่เหรียญนะครับชุดนี้ชุดที่87นะครับเป็นชุดพระเหรียญไปเลยนะพี่นะ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่87 ต่อไปครับ88ครับปู่สุขนะพี่นี่ชุดนี้ชุดที่88นะครับเป็นชุดหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่88ต่อไปครับ89นะครับเหรียญนะพี่นะชุดเหรียญนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่89นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่89ต่อไปครับมาเดินทางมาชุดที่90แล้วนะพี่นะนี่ชุดพระกุเนื้อชินสนิมแดงนะครับ ชุดนี้ชุดที่90นะครับชุดละ100บาทเท่านั้นนะพี่นะซื้อครบ3ชุดส่งฟรีนะครับเป็นลูกค้าใหม่ขอโอนเลยไม่มีจองนะพี่นะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้วันที่9เดือน9นะครับ ต่อไปครับ ชุดที่91นะครับ นี่91จะเป็น25ศตวรรษเนื้อดินนะพี่นะชุดนี้ชุดที่91ต่อไป92เอา4องค์ไปเลยนี่ ชุดนี้ชุดที่92นะพี่นะนี่สมเด็จวังหน้านะครับเหรียญนะครับจัดไปนะครับชุดนี้ชุดที่92ไปเลยนะพี่นะ นี่นะครับ92ต่อไปครับ93นะพี่ปิดตาต่อนะครับนี่นะครับ93นะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่93ต่อไปครับ94นะครับ วัดระฆังนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่94นะครับเป็นชุดสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับชุดที่95นะครับ ขุนแผนนะครับ2องค์แล้วก็สมเด็จนะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่95นะครับชุดนี้ชุดที่95ต่อไปชุดที่96พระกุเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่ หัวใจ ชุดนี้นะครับชุดที่96ต่อไป97นะครับนี่สมเด็จแล้วก็หลวงปู่ทวดซีนนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่97ต่อไป98สมเด็จต่อสมเด็จเยอะ นี่98นะครับชุดนี้นะครับชุดที่98 ต่อไป 99 นะครับ มันจะเป็นนี่พระร้อยปีแล้วก็สมเด็จซีนนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่ 99 นะพี่นะ ต่อไปชุดสุดท้ายนะครับ ชุดที่ 100 นะพี่นะ เอาไปปุสุก 4 องค์เลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ 100 นะพี่นะ โปรดีๆวันนี้นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ องค์ชุดละ 100 บาทนะครับ ซื้อครบ 3 ชุดส่งฟรีนะพี่นะ ไม่มีจองลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับปราศจากโรคปราศจากภัยอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับ ฤกษ์ดีงามดีวันที่ 9 เดือน 9 นี้นะครับ ขอบคุณครับ